ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาสอนการโหลด mod นะครับ Too Many Items ของ เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง โดยเฉพาะเลยนะครับ ครับแต่ก่อนอื่นขั้นแรกผมจะทิ้งเว็บไปใต้ description ให้เลยนะครับพอโหลดเสร็จ ครับโหลดเสร็จเลยฮะมาเลยฮะ ปิดก่อนอ่ะ โหลดเสร็จนะครับคุณก็จะได้นี่มาฮะ เป็นตัวโปรแกรมของมันนะฮะ อยู่ในเดือนที่แล้วเปล่า ทีนี้ไม่สามารถอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไหนอะ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นอย่างนี้โอเค ครับผมรอก่อนรอก่อนอ่ะรอก่อนนะ ไม่สำเร็จเหรอ อ๋อทำไมเนี่ย โอเคโอเคเดี๋ยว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  โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวผมก็ เดี๋ยวผมจัดการให้ <coughs> สักครู่อะสักครู่ โอเคจำได้ว่าโหลดแล้วแต่ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวโหลดใหม่ให้ให้ทำให้ดูเลยดีกว่านะครับ ผมไม่คิดเลยว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นนะครับก็อาจจะกินเวลานะฮะ ขอไปด้วยนะครับโอเคโอเคกินเวลาละ กินเวลา ครับเมื่อมันขึ้นอย่างนี้คุณกดติดตั้งอะตั้งไปเลยนะฮะ ครับ อ่าแต่ก่อนที่คุณจะติดตั้งนะครับ นะฟังผมก่อนนะครับ นี่นี่ โอเคติดตั้งเสร็จแล้ว แต่ก่อนที่คุณจะติดตั้งครับให้คุณมาตรงนี้ฮะก่อนที่จะติดตั้งครับให้เข้ามาที่การตั้งค่าก่อนเลยครับ มาเข้ามาที่การตั้งค่าแล้วนะครับ รอรอรอไว้ที่คำว่าความปลอดภัยฮะ โอเคมาเลยเข้ามาเลย ให้คุณเลื่อนไปที่ตรงนี้ครับไม่รู้จักที่มาครับให้คุณติ๊กให้มันขึ้นถูกนะนี่อย่างนี้เลย กดตกลงฮะเพื่อทำการติดตั้งให้สำเร็จและดาวน์โหลดให้สำเร็จนะฮะ ผมผมเปิดไว้ตลอดเวลาได้เนื่องจากอะไร เนื่องจากไวรัสไม่เข้านะฮะ โอเคขั้นต่อไป ยังไงต่อเข้า Block Launcher ไปเลยครับเข้า Block Launcher เลยนะ แล้วไปดูความเปลี่ยนแปลงกันครับผม เข้า Block Launcher เลย Block Launcher Launcher เชอร์เชอร์ ดับเบิลเชอร์โอเคครับเข้าเลยนะโอเค รอสักครู่รอสักครู่ lag lag ครับผมเนื่องจาก ผมอัดไปด้วยเล่นไปด้วยนะฮะก็จะ lag ๆนิดหน่อย โอ้โหไม่ใช่ lag นิดหน่อยโคตร lag อะ เดี๋ยวแป๊บนึงมันค้างครับมันค้างอยู่ที่หน้าเนี่ยแป๊บนึงครับมันค้างมันค้าง มันค้างครับ เย็ดเค เย็ดเคค้าง เออเด้งเด้งเด้ง อ๋อเด้งแล้วมึงเด้งแล้วมึง เด้งแล้วมึงเด้งแล้วมึงเข้าแอปเข้าแอปถ่ายคลิปเฉยเลย โอเคครับ เข้ามาเสร็จนะฮะกดเพย์ครับ เอา แหลกแหลก ไปเข้าเซิร์ฟออนไลน์ใช้เลย อ๋อ โอเค เข้าไปที่เซิร์ฟของตัวเองฮะ เข้าไปเลย นี่มาแล้ว จะเปิดมาอ่า นี่อันนี้ไม่เกี่ยวนะมัน mod นะมัน mod นะ โอเคมาดูที่นี่ครับยาของใหม่จะเป็นยา ปรับไปที่ร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วปรับไปที่เต็ม speed ฮะ นี่คือผมฟันครับผมฟัน เฮ้ยสกิลลี่ยายาสกิลลี่ยา ยา ยา อ๋อ อ๋อ อืม อุ้ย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  อุ้ย อุ้ย กินนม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 อ๋อ กินนม เอากินนมไม่ได้ อึ๊บจึ๊บโอ้ ลงมาแบบดีจีเต๋า โอ้โห แหลกครับอือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กินนมก่อนเดี๋ยวตาย อ่านะครับ นี่ครับสามารถใส่ของอะไรได้หมดเลยนะฮะ อ่าก็ no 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 ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับการรีวิว ครับผม สำหรับวันนี้ฮะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอจบคลิปไว้เดี๋ยวนะไม่ไม่เดี๋ยวโผโผโผ เดี๋ยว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  ฮ่า เออ โอเคใช่ไหมก็สำหรับวันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก่อนบ๊ายบาย